จึงมากกว่ากรรมที่ทำต่อคนธรรมดา ทั้งที่ผู้สร้างกรรมไม่รู้ว่าท่านเป็นพระอริยเจ้าคุณโยม ถ้าคนคนหนึ่งนะตั้งใจจุดไฟเผาบ้านหลังหนึ่งแล้วไฟก็ไหม้มีคนตายไปคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งจุดไฟเผาบ้านเหมือนกันแต่ไฟมันลุกลามจนกระทั่งว่าเป็นแหล่งชุมนุมชนใหญ่แล้วมีคนตายไป1,000 คนเนี่ยถามว่า สองคนนี้ใครบาปมากกว่า ตอบว่าคนที่จุดไฟเผาบ้านแล้วทำให้มีคนตาย1,000 คนนะบาปมากกว่า บอกเอ้าผมก็ตั้งใจจุดไฟเผาบ้านเหมือนกันทำไมผมต้องบาปมากกว่าล่ะผมไม่รู้นี่คนจะตาย1,000 คนไฟมันลุกลามลมมันพัด ทำให้ไฟลามไปเองคนตายเอง1,000 คนผมไม่เกี่ยวนะต้องไปโทษลมสิลมบาปผมไม่บาป ไม่ใช่ เขาคือต้นเหตุ กรรมที่ทำถ้าเกิดผลเสียหายมากก็บาปมากเกิดผลเสียหายน้อยก็บาปน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยไปทำกรรมต่อพระอริยเจ้าซึ่งท่านมีคุณสูงบาปจึงมากกว่าทำกรรมกับคนธรรมดาไม่ว่าเราจะรู้ว่าท่านเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเราดูใครถ้าเป็นพระอริยเจ้านะมันพอดูออกอะถ้าจะดูจริงๆคนดูไม่ออกคือใจหยาบจริงๆไปทำกรรมกับพระสงฆ์ก็บาปมากคนธรรมดาอยู่แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าท่านปฏิบัติได้ขนาดนั้นเนี่ยความผ่องใสความสงบเสงี่ยมของท่านเนี่ย กายภายในของเราเองสื่อสัมผัสได้ใครไปทำกรรมกับท่านก็แสดงว่าใจต้องหยาบเต็มที่วิบากกรรมจึงมากพิเศษ เจริญพร